สบายด
Ouais, attention, Yannick, il, a- il est assez grand, lui.
ี หลวงพระบาง ไป
Watch up.
เราสิลัก <laughs> หนาวเย็นอากาศเย็นมื้อนี้ไป
Attends, je vais te donner petite échelle.
ไปย่าง ไปจับมือ
Ici,
Maman, tu peux donner près la
c'est pas comme à Vientiane. On peut marcher, il n'y a pas de
Non, papa la dame
regarder.
voiture sur les trottoirs.
là, regarde-moi dans les yeux là, c'est dégueulasse.
On a les trottoirs pour nous. Donc c'est pas dangereux.
<laughs> Fais comment les yeux méchants comme ça.
Tu restes juste à côté de papa, c'est tout.
Elle m'a
Ah, Caniche, đi cho bay đi.
Non, non. C'est petit.
หลวงพระบางไปนี่อ่ะต้องส่ง
Bien.
ไม่ใช่ไม่ สิฝาใช่
On va, on va acheter un petit crayon et on va acheter des timbres pour envoyer les cartes à papier à Italie.
ไม่ต้อง ไปไปยังพากันมานั่งกินอยู่กาเฟอเมซอน ตอนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงปลาย ทางหลังเป็นตลาดมือ เมื่อกี้อันพากันไปส่งอะอย่างว่าอันส่งอันโปสการ์ดล่ะโปสการ์ดนะคะแม่ย่าเพราะว่ามาอยู่พี่ได้เท่าใดละสิได้หนึ่งเดือนละเด้เนอะมาสิได้สิได้หนึ่งเดือนแล้วเนาะเออมาวันที่สี่อ่าวันที่สิบหกเดือนสองแล้วก็อันนี้มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ละมื้อนี้วันที่อ้าแม่ละพอดีหนึ่งเดือนเต็มๆเออก็เลยส่งมื้อนี้ส่งเอาโปสการ์ดให้แม่ย่ากะติชากะติชุยนี่สบายดีเด้
Bye bye.
เออเมื่อกี้จะฟันมามา Tu me tapes เมื่อกี้ Pourquoi? Katisha Katisha Pourquoi tu me tapes tout à l'heure?
Parce que je veux ton téléphone.
อ่าอยากได้โทรศัพท์แล้วตบมามาแม่มามาเจ็บอ่ะ Tu m'as partout, c'est pas bien, tu sais. Tu vas faire encore?
Non.
Voilà.
J'en ai déjà de
Alors, si tu attrapes téléphone, tu vas faire quoi?
Hein?
Si tu attrapes téléphone, Katisha va faire quoi? Tu vas taper maman encore?
Non. Maman.
ไปคิดเอามาแชร์มาแชร์แนวกันไปเลยเบิ่งละวิวดีดีวิวงามงามอยู่อเมซอนอยู่ข้างๆตลาดหงอันหลวงพระบางทุกคนเป็นตามมาเที่ยวมาเที่ยวเดี๋ยวเราจะมาเที่ยวงามงามทุกอย่างงามแบบบ่คือเวียงจันทน์เวียงจันทน์เวียงจันทน์ล่ะบ่ฮู้คือกันล่ะทุกอย่างก็ปิด
Ça, c'est le ticket.
Janice ดิสบายดีมั้ย
Vas-y.
เฮา On est où maintenant?
Oh, ah,
หลวงพระบาง
ouais.
เว้าเสียงดังๆเสียงดังๆ plus fort. Janice, tu dis plus fort, on est, on est où?
On prend le papa.
Est-ce
Je te pas, il y a mes longs.
อ๋อ
Euh, Pentou, quand on
อ่ะบ่มีหยังเป็นตาแซ่บหลายสิแล้วก็สาวลาวในฝรั่งเศส แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในลาวคือเก่าก็คือว่าทุกคนเมื่อวานนี้สติ๊กเมาค้างเมาค้าง อันกินอันกินเบียร์กับหมู่กินเบียร์กับหัวหน้าละหารหัวหน้าเก่ากินเมาแต่มาว่าก็บ่ได้มื้อเมียเบียร์หลายได้นั่งตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนฮอดอ่าเก้าโมงกลางคืนก็แบบบ่ได้มื้อเบียร์หลายสามคนหมดประมาณสิบหกแก้วก็เลยเมาแบบตอนนี้ก็เลยรู้สึกงึกงักๆอยู่เมื่อวานนี้อันหมู่ก็หักอือหักล่ะเมาทุกคนก็คือว่าอะไรสามคนสามคนกินก่อนเพิ่นแล้ววันนั้นคนที่สี่มาสินะเป็นสิบหกแก้วสิก็เลยตอนนี้ยังซึมๆซะๆอยู่เนี่ยเนาะมื้อนี้พาเมื่อกี้นี่พาลูกไปสระผมพาไปสระผมมาแล้วก็มาแวะกินกะแลมแวะกินกะแลมกะแลมเป็นอาหารอันแซ่บๆเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ลูกสาวมาแวะกินเมื่อวานนี้ย่างอยู่นี่แหละไปย่างพาลูกย่างแล้วสองคนเนาะย่างแล้วเจอพ่อมันมาพ่อมันขี่รถจักรเพิ่นไปเช่ารถจักรมาแล้วบัดนี้ลูกชายแล้วไปนำพ่อลูกสาวแล้วย่างกายมาเห็นอันเห็นอันร้านไอศกรีม <laughs> บ่ไปนั่งอันอิหยังทุกคนนั่งเลือดอยู่พื้นแล้วเป็นตาอายเขาว่านี่เออนั่นแหละไปเมาถือว่าเป็นหอบหลายปีตอนอยู่บ้านหั้นตอนที่มัดแขนก็เมาก็รู้สึกมึนๆแต่ว่าบ่ได้เมาแต่มื้อวานนี้แบบเป็นแบบเป็นแบบ slow life แบบแบบกินแล้วมันแบบเออนั่นแหละมันม่วนบ่มีมันสบายมีความสุขเออแล้วบ่มีหยังกินหลายอยู่บ้านมีมีหลายอย่างคิดจังซี้นะแต่ว่ามันมากินอยู่นี่แล้วก็เลยโอเคกินเบิ่งมื้อหน้าสิไปห้องไปล่องเรือนำกันแต่ต้องถ้ามื้อใดที่พร้อมก่อนเพราะว่าถ้าไปล่องเรือก็สิได้กินเบียร์ซี้นะเออก็คือทำอิฐว่าสิไปล่องเรือแต่แต่ครอบครัวเราสี่คนชั่วโมงละสี่แสนจังซี้ชั่วโมงละสี่แสนแล้วบัดนี้เนาะหมู่แล้วถามโอเคไปล่องนำกันบ่แชร์กันเพราะว่าเนาะเออแชร์กันก็ดีหั้นล่ะเพราะว่าชั่วโมงหนึ่งสี่แสนสิเราไปแล้วบางทีหั้นถ้าไปล่องนำกันมันก็ม่วนสิถ้าสิไปนำแต่ครอบครัวเราก็แบบว่ามันก็เหงาหงอยๆจังซี้นะเออถ้าไปหลายคนซื้อเบียร์ไปกินซื้อเฮ็ดอาหารไปกินสิก็สิม่วนแต่ก็ต้องท่าให้มันแบบดีเมาก่อนมื้อนี้บ่ไหวอืมก็คือมื้อวานนี้กับมื้อซืนอยู่หลวงพระบางแล้วหนาวแท้หนาวว่าหนาวแบบบ่ช่างสิว่าแต่มันหนาวหั้นแหละมันแปลกเออหนาวแต่มื้อนี้เริ่มมื้อวานนี้มื้อวานนี้กับมื้อนี้ละเริ่มมีแดดละแต่ว่าเบิ่งอยู่ Meteo อยู่ว่าเขาบอกว่าอากาศดีว่าซั่นเบิ่งได้ประมาณสติแผลหน้าแปลกว่ะเบิ่งสติกอันนั้นผมโอเคก็เป็นแต่เบิ่งเด้อรู้สึกว่าอันตั้งแต่มาลาวแล้วอิหยังวะฟ้าแล้วมันอันนั้นขึ้นน่ะฟ้ารู้สึกว่าฟ้าอันมันอันมันแจ้งขึ้นจังซี้เนาะอืมมากินกะแลมเดี๋ยวหาทุกคนเบิ่งร้านกะแลมสติบ่ฮู้ไปร้านญี่ปุ่นหรือว่าร้านเกาหลีแต่มื้อมื้อวานนี้ลูกสาวมากินติดใจ <laughs> ติดใจแล้วก็มานั่งกินเออพากันไปขึ้นภูสีคือกันมื้อนี้เออสติกยังมีเวลาเฮ็ดคลิปวิดีโอเพราะว่ามื้อใดล่ะอยากเฮ็ดคลิปวิดีโอผัวสติกว่าแป๊กเป็นหยังจะบ่เฮ็ดคลิปวิดีโอสิเฮ็ดจั่งใดสิเฮ็ดจั่งใดกำลังสิเปิดปากเว้าสบายดีลูกก็มาแล้วมามั่งมามั่งมามั่งแม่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 อืมไป Ça y est, assis. ไป assis attends.
Papa,
ถ้า
Alors, si vous vous asseyez à nos places, nous, on va s'asseoir à vos places.
หลวงพระบางก็มิดจิลีแหละเนาะก็ก็คือว่าเควินมักล่ะเด้หลวงพระบางมักคือว่าเราบ่มักอันมีนักท่องเที่ยวหลายอะซั่นหน้าคือว่าแล้วต้องแบบต้องไปซอกซื้อกันแดดมาใส่แหละเนาะเพราะว่าหน้าเราแบบยับแล้วตอนนี้อันนี้ยังกองสวยได้หน่อยหนึ่งแต่ความจริงแล้วเป็นฝ้าล่ะเต็มตอนผมอะสติกอันดัดผมแล้วดัดแบบผมแบบคือสไตล์แบบอ่าหยังวะสั้นๆแล้วอายุอะเหยาะเหมือนอะยุงบัดนี้ค่ะแล้วเวลาสระแล้วก็ไปอันไปไดเอง Ça y est
Non, c'est pas ça.
ยังสามอาทิตย์
Quelqu'un veut citron?
สองอาทิตย์ครึ่ง
Tu veux du jus de citron?
รู้สึกว่าด้นดนกะด้นดน
Hein? Ouais.
เบิ่งสิพาไปกำลังซอกบ่อนบ่อนสวนเด็กลินนะซั่นเขาจะว่าสวนลานสาวแต่ข้ามขัวเก่าไปสิว่าแต่ไกลบ่รู้สึกติ Chez mi mi parc pour les enfants tu vois ça s'appelle Lansang Park.
Oui, je sais, mais la Bob euh,
C'est loin.
Rollet, Bob Point, l'autre Bob Point, c'est comme ça.
Là-bas มัน loin un peu loin mais euh, c'est ça.
We can talk tuk-tuk, chérie. We are tuk-tuk.
Ouais, je sais, t'inquiète.
We are tuk-tuk now.
ไปใส่กะยานนั้น <laughs> ยานเงินนั้นเงินเสียเงิน
Oui,
เบิ่งหน้าโอ๊ยอันนี้นะมักอันนี้หน้างามเด้รู้สึกว่าตุยขึ้นเดี๋ยวนี้ค่อยตุยขึ้นเนาะค่อยคิดว่าเจ้าคิดค่อยตุยขึ้นบ่
Ouais.
บ่อ๋อ
Ciao. Oui, oui, mais je te l'ai dit, ça fait ça.
เนาะ
Fait ça.
บ่เก็บกิโลเนาะค่อยคิด
Tu as get kilo sur doit et tu dis haircut, mais qui mort compris.
หมอผู้ใหญ่อะ
Ouais, t'es, t'es...
<laughs> ฮู้ได้จูงลูกสองอันเควินเราก็ไปกินอันกาแฟนะแต่สาวสติกก็มักย่างเอาลูกละ
เขาหู้เขาหู้จะว่าจะสิว่าคอยคอยเขาเป็นปักวันตลอดแต่เขาเว้าเทเขาเว้าในใจหลาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จะจะงามเทงาม
อะไรค่ะ <laughs> มาแล้วได้ละกะแลมเบิ่งเสียทุกคน เบิ่ง
C'est gratuit pour moi?
Regarde, maman, des...
D'accord,
Caniche assis bien.
Tiens, je vais servir pour toi maintenant.
Maman fait fruits, maman.
Je vais me
กิน
Elle aurait fruits.
servir pour papa.
Comment?
Et la
Ouais.
Voilà. Voilà.
Mais attention, j'ai attention quand ça là, j'ai fait tomber là, attention. เพราะเราบ่ได้อยู่บนเก่า C'est bon? แซ่บบ่
Je te rapproche un peu maintenant.
แซ่บบ่
Oh, on peut pas du tout.
<laughs> ขอบใจ
อืมเป็นตาแสบอืม
กะติชา C'est bon? เออเมื่อวานนี้กะติชาก็มากินคนเดียว <laughs>
La crème.
นั่งดีๆไปนะหมู
Donne à maman ça. Donne à maman.
นั่งดีๆไป Pourquoi tu veux m'aider?
ก็สวยไหม
อืม Assis bien กะติชาเบอร์ทุเรียนก็กิน
เพราะมือเพราะว่ามือหน้าเขาสิตั้งตัวเขาสิตั้งตัวสวยนะ
<laughs>
ต้องประกาศก่อน